ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
ปฏิทินข่าววันจันทร์ที่ 29 มกราคม 2567 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายทวีสอดส่อง มอบหมายให้นางสาวเอมอร เสียงใหญ่ อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ เป็นตัวแทนกระทรวงยุติธรรม มอบเงินช่วยเหลือเยียวยา ร่วมกับนายภูมิวัฒน์ อุดมทรัพย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว จากกรณีป้าบัวผันถูกเยาวชนทำร้ายจนเสียชีวิตในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว โดยเป็นการมอบเงินเยียวยาตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหาย และค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา พุทธศักราช 2544 เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 200,000 บาท เนื่องจากเป็นคดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญและเป็นที่สนใจของประชาชน โดยมีนายเกิดโชค เกษมวงศ์จิตร รองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ คณะผู้บริหารในสังกัดกระทรวงยุติธรรม หัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดสระแก้ว คณะอนุกรรมการประจำจังหวัด และผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วม ขอขอบคุณ ภาพและข่าวจากกระทรวงยุติธรรม อาจารย์หญิงเดลี่มิลเลอร์ ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ รายงาน